สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะพามาชม ลานพญานาคนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับผม ไปชมกันเลยครับ ความสวยงามของ ริมโขงหนองคาย รถมาใส่ นี่โอ้โหพญานาคคู่นะครับ ตัวใหญ่มาก พญานาคคู่ตัวใหญ่มาก เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว เรามาที่จังหวัดอะไร
โอ้ร้อนจังเลย
เรามาที่จังหวัดอะไร ฮะ เรามาที่จังหวัดอะไร จังหวัดหนองคาย
คือไม่ตีกระเป๋าค่ะ
นี่ครับความสวยงามของพญานาค ลานพญานาคคู่นะครับ จังหวัดหนองคายนะครับผม ไปไหนคะ เงี้ยว ไปถ่ายรูปกันค่ะ
ไป
นี่ครับก็เป็น ปู่อินทรานาคราชนะครับผม ตัวใหญ่มาก พ่นน้ำลงมาที่ เรามาดู กันชัดๆเลย เงี้ยว เงี้ยว นี่ครับเป็น แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายนะครับผม นี่ก็ ปู่อือลือนาคราชนะครับนี่เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดหนองคายนะครับผม พญานาคคู่พ่นน้ำลงที่อ่าง สวยงามมากครับผม นี่ครับก็จะเป็นฝั่ง ทางด้านประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ประเทศลาว นี่ก็จะเป็น ริมโขงเมืองหนองคายนะครับ นี่พญานาคคู่ สวยงามนะครับ นู่นก็จะเป็นตลาดท่าเสด็จนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับแหล่งท่องเที่ยวของเรา สวยงาม นี่ครับผมโอ้โห เก็บสวยงามมาก นี่ก็จะเป็นส่วนหางครับของรูปปั้นพญานาค สวยงาม ไปกันครับผม กลับบ้านไปกันต่อ ก็ นี่ครับจุดท่องเที่ยวนะครับ เป็น ลานพญานาคคู่นะครับ ของจังหวัดหนองคายนะครับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคาย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย see you again.